ตอนที่สิบมิสเตอร์อันเซนประเทศสหรัฐอเมริกาแอริโซนาเรือนจำแอริโซนาด้วยที่มันเป็นห้าแฉกผู้คนจึงเรียกมันว่า Black Pentagon ส่วนที่เป็น Pentagon จริงๆก็คือที่ทำงานระดับมันสมองที่เป็นที่รู้จักกันในนามกระทรวงกลาโหมของสหรัฐอเมริกาที่นี่คือสถานที่คุมขังอาชญากรระดับสูงที่ถูกส่งตัวมาจากทั่วทั้งประเทศแน่นอนว่ามันมีการป้องกันที่แน่นหนามากที่นี่เปรียบได้ดังสัญลักษณ์แห่งการโดนกักขังไว้โดยไร้อิสรภาพแต่ณมุมหนึ่งของตัวอาคารได้มีพื้นที่ที่นึกไม่ถึงสุดๆอยู่ว่ากันว่ามีทั้งวัตถุโบราณและภาพวาดจิตรกรรมของจริงอยู่และว่ากันว่าพื้นที่นี้อยู่ภายใต้อำนาจของชายคนหนึ่งและไม่เชื่อก็ต้องเชื่อว่ากันว่าชายคนนั้นก็เป็นนักโทษด้วยเหมือนกันมิสเตอร์อันเซนครับที่ทางโตเกียวติดต่อมาจะติดต่อกลับไปว่ายังไงครับเอาไว้ก่อนแล้วกันการที่จะกินอาหารประมาณ หนึ่งแสน แคลอรี่เนี่ยให้หมดมันต้องใช้เวลามากเลยนะฉันคิดถูกจริงๆที่ไม่ขัดจังหวะมื้ออาหารของตัวเอง อยากจะปล้ำกับซูโม่บ้างไหมล่ะส่วนคู่ต่อสู้ก็คือซูคุเนะโนมิโนะสินะพวกนั้นคงนึกว่าเพราะฉันเป็นอเมริกันก็เลยไม่ค่อยรู้เรื่องราวอะไรเหรอโมโรนิกเขาน่ะ เป็นเหมือนกับตำนานเลยเชียวละแล้วพวกนั้นได้บอกอะไรอีกหรือเปล่าไม่ครับผมไม่ได้ยินอะไรเลยเจ้าหมอนี่มันแข็งแกร่งกว่าฉันเหรอไม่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 ครับผมไม่ได้บอกแบบนั้นผมไม่ได้บอกแบบนั้นนะครับฉันจะไปพรุ่งนี้ไปที่โตเกียวนะและก็จบนะครับในตอนที่สิบสุดยอดเลยตอนที่โอริวาเบ่งกล้ามเนี่ย